ความพร้อมตอนนี้ก็ประมาณ 90-95%ครับ เพราะตอนนี้ก็มีเวลาฝึกซ้อมก่อนเดินทางประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ตอนนี้ร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ดีใจมากๆครับที่เป็นหนึ่งในเอเชียนะครับสำหรับผู้ชายคนเดียวในเอเชียครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองครับ แล้วก็ ทุกอย่างมันก็เหน็ดเหนื่อยมานานครับเพื่อสิ่งนี้ครับ เพราะว่าทุกคนก็ฝันว่าอยากไปโอลิมปิกครับ ตอนนี้ ผมแล้วก็สตาฟทุกๆคนก็ทำงานมาเพื่อสิ่งนี้ครับ ตอนนี้เราก็qualify ได้แล้วครับ แต่ก็การทำงานก็ยังไม่จบครับ เราต้องไป ทำผลงานให้ดีที่โอลิมปิกอีกครับ ก็เป้าหมายครั้งนี้ครับมันเป็นโอลิมปิกครั้งแรกของผมด้วยครับ ก็ไม่อยากกดดันตัวเองมากครับแต่ก็จะพยายามขี่ให้ดีที่สุด แล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดครับ ก็สำหรับโอลิมปิกก็ลึกๆแล้วผมก็อยากเข้ารอบ final ครับ8คนสุดท้ายครับก็ฝากพี่น้องชาวไทยทุกๆคนครับ ฝากเชียร์ผมแล้วก็นักกีฬาทีมชาติไทยทุกๆคนครับ พวกเราก็ จะทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็ทำผลงานออกมาให้พี่น้องชาวไทยทุกๆคนมีความสุขที่สุดครับ